คุณพ่อคุณแม่มือใหม่เจนนี่ยิวอวดภาพอัลตราซาวด์ลูกเฉลยแล้วแฝดหรือเปล่า เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นควงหวานใจยิวฉัตรมงคลอวดภาพอัลตราซาวด์ลูกคนแรกเฉลยท้องนี้ไม่แฝดรอลุ้นเพศกันต่อไป เรียกว่าตื่นเต้นกันหนักมากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงนักร้องสาวเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและหนุ่มยิวฉัตรมงคลที่ทั้งคู่ได้ออกมาประกาศข่าวดีกำลังมีลูกคนแรกและตอนนี้ก็มีภาพสวีทถ่ายพรีเวดดิ้งเตรียมจัดงานแต่งงานเร็วๆนี้ล่าสุดหนุ่มยิวและเจนนี่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ก็ได้เดินทางไปทำการอัลตราซาวด์ลูกน้อยนำภาพมาอวดพร้อมกับเฉลยว่าเป็นลูกแฝดหรือไม่เพราะมีคนไถ่ถามกันเข้ามาเยอะโดยสาวเจนนี่ได้โพสต์ภาพตัวเองและหวานใจควงคู่โชว์ภาพอัลตราซาวด์เจ้าตัวเล็กในท้องพร้อมด้วยระบุข้อความว่าวันนี้คุณพ่อคุณแม่พาน้องมาหาคุณหมอสรุปคือไม่แฝดนะคะน้องมาคนเดียวจ้าตอนนี้9สัปดาห์แล้วค่ะไว้มาลุ้นเพศกันอีกทีนะคะขณะที่แฟนๆพากันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เจนนี่เพราะช่วงนี้เจ้าตัวดูแพ้ท้องหนักมากและให้เจ้าตัวรักษาสุขภาพมากๆบางส่วนก็เข้ามาแสดงความยินดีกันมากมายขอขอบคุณภาพรัชนกสุวรรณเกตภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ